ไอ้เบิ้มมันทำอย่างนั้นน่ะมันเลียน้องอ่ะมน เดินไปดูดิน้ำมนต์ เบิ้มมันทำอะไรอ่ะ อ๋อมันเล่นกับน้องหรือเปล่าน้ำมนต์
มันเล่นกับน้อง
นะ น้ำมนต์ไปจับน้องแล้ว
อืมป้อนมือ
เปื้อนมือเหรอ ไปดูน้องใกล้ๆอ่ะมนต์แล้ว น้องชื่ออะไรน้องแต้นเหรอ มนไปดูไปดูน้องนี่มาดูอีกตัวหนึ่งไหมล่ะมา พ่อพาไปดูอีกตัวหนึ่ง ว้าย ไปแล้วพ่อพาไปดูอีกตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงนี่ไงแกะ เป็นแกะหรือเปล่าน้ำมนต์
Wow.
นี่ไง ชื่ออะไรสโนไวท์เหรอมนต์ดู อ่าน้ำมนต์ถือให้น้องไป น้องมากินหญ้านี่น้ำมนต์มาใกล้ๆตรงนี้เร็ว นี่น้ำมนต์มาตรงนี้นี่เออ มาใกล้ๆน้องเลย อ่ะป้อนหญ้าน้องเลย มากินหญ้าค่ะ มากินหญ้าน้องหน่อย อืม น้องชอบกินหญ้าเหรอ โอ้โหโอ้ โอ้อร่อยมากเลยน้ำมนต์
มันจะกินมือมันจะกินแล้วกินมันจะกินมือ
อืม อืม น้องเห็นไหมน้องจมูกสีชมพูด้วยมน
เหรอ
น่ารักไหม
ส่วนน้องอ่ะน้องกินของ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้อีกนะ
น้อง
อ่ะ
กิน
อ่ะป้อนน้องเลยค่ะไป ไป ให้น้องเลยค่ะ ชื่อน้องอะไรน้องสโนไวท์เหรอน้ำมนต์ อืมน้องน่ารักไหมล่ะมน
แม่เป็น
แม่ แม่มันกินฟางแล้ว
แม่มันกินอันเล็ก
นี่นี่ น้ำมนต์ดูว้าว กินเก่งมากเลยอ้วนมากเลยมน น่ารักไหมน่ารักไหม
อู
ว้าว
ไปเลย
โอ้โอ้ โอ้มันคันหูด้วย ไปเลย โอ้ เอ้าไอ้เบิ้มไปกินอาหารด้วยอ่ะมน ไอ้เบิ้มมันไปกินอาหารน้องด้วยอ่ะแย่งอาหารน้องกินอ่ะด้วยเห็นไหมนู่น
Wow.
ไอ้เบิ้มมันแย่งกินมนดู ดูมนดู มันไปแย่งอาหารน้องกินอ่ะ ให้น้องเลยเด้อระวังไอ้เบิ้มมันแย่ง อ่ะป้อนน้องเลยค่ะป้อนน้องเลย โอ้น้องชอบมากเลย โอ้น้องกินเก่งตัวน้ำมนต์ กินหมดเลยอ่ะ ว้าว
เอาปะเอาให้น้องอีกเดี๋ยว
เออไปเอามาให้น้องอีกเร็ว
มามาลองเก็บให้หนูนะ
ป่ะเดี๋ยวพ่อหยิบให้เด้อ อ่ะขอหน่อยนะ ขอย่าหน่อยนะอ่ะ ป่ะน้ำมนต์ตามมาเลย อ่ะป้อนน้องเลยค่ะ อืมน้องชอบมากเลยน้องกินเก่งมากเลยเนาะน้ำมนต์เนาะ อืมน้องกินเก่งมากเลยไอ้เบิ้มก็แย่งอาหารน้องกินมนดู
ไอ้บ้ามาหิว
เออมันหิวเหรอเอ้า ไอ้เบิ้มจะแย่งกินหญ้าน้องหรือเปล่ามน ไอ้เบิ้มจะแย่งหญ้าน้องกินด้วย ให้มันดื้ออย่างเงี้ยเบิ้มอ่ะ
ก็ไอ้บ้าหิวเปล่า
อืม
นะบ้าเอาให้น้องอีกเด้อ
ป่ะป่ะ เดี๋ยวพ่อหยิบให้
เรากินหญ้าหมดเลยมันจะ
อืมกินเก่งมากเลยตัวเนี้ยอ่ะ
หญ้าใหญ่มาก
ป่ะ ป้อนน้องเลยค่ะ เบิ้มอย่าแย่งน้องนะ เอาไปใกล้ๆค่ะน้องมองไม่เห็นมน เบิ้มแย่งกินอ่ะเบิ้มแย่งกินหญ้าน้องอ่ะมน มนไปใกล้ๆอีก อืม โอ้น้องกินแล้วมน เบิ้มอย่าแย่งน้อง อย่าแย่งน้องกิน เบิ้มอย่าแย่งน้อง โอ้น้องกินหมดยังอ่ะมน
ยังอ่ะยังไม่กินหมด กินหมดไม่สิ
โอ้กินหมดแล้วอ่ะเก่งมากเลยเนาะ
มันจะได้กิน
บาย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 น้องก่อนมน บายบายเจอกันใหม่นะ